วันนี้
น้ำไหลลงโน้น
ลีวายจะมาหากบหาเขียดครับ
น้ำบ่
วาย
น้ำไหลลงโน้นเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้ะว่ามื้อนี้ได้หลายบ่แมงเม่าหลายจังพี่น้อง
วาย วายมามามา
จ้ะพี่น้องค่อยๆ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  ค่อยๆ
บ่หันจอย บ่หันหรอก
โอ้ย
โทษแล้ว
เขาให้ค่อยๆคุบตัวละตีนลังกา เอา ขอให้เราคุบ
เอาเลยปั๊บ นะ
ไหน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 
เอา
โอ้ยให้เขาแปลนเบิดทีนี้นะพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบอันธรรมชาติด้วยจ้ะ
นี่นะให้เป็นแฟนนี่นะดีอะเดินง่ายดี
แบบ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวอื่นกันเนาะ
เดี๋ยวตาหาซองตาให้
โอ้ย
อะไรวะอะไรวะ
โมเมนใส่ลง
ค่อยๆลูก ค่อยๆค่อยๆ
เอาป๊อกซองตาให้ลูกนึง
เอาไปแล้ว มับ
ตาได้แล้ว
ตาได้
ไปแล้วเข้าป่าแล้ว
เบิ่งทางอื่น
ลงไป
เร็ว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  เดี๋ยวเนาะตากบตาเขียดเนี่ยพี่น้อง
ไป อ่ะ
เห็นบ่
เห็นบ่ละ ตาน้องข้างบอกว่าตาเขียนนะเอา
แมนแมนแมน
ทุบเลยเข้าไป ปั๊บ
เฮ้ย
บ่ทันจอย ทุบบ่ถูก
นี่
มาน่ะ น่ะน่ะ
บ่ทันมันดอกมันได้โดนแล้ววะ
ไปไป บ่เห็นบ่เห็น
ปุ๊บ
มับเย้
ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับดีๆ
เฮ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้
โอ้
โอ้ยมีปองมีหูอยู่นี่เด้
กำดีๆไหม ดู
ดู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  ต้องอยู่ข้างหลังข้างกลางมันนี่ว่า
เนี่ย
อยู่ไหน
นะ
ปั๊บ
ครับ
วิดลุดมือจ้อย
เอา นี่ตรงนี้ตรงนี้อีกตัวหนึ่งตรงตีน กับตีนเลยดูก้มลงตีนข้างซ้ายกับขี้หินเนี่ยไป อยู่ใต้หินน่ะใต้ดินนั่นนะ ฮันนะเนี่ย โอ้ยเห็นบ่นอ ตัวนี้ก็แม่นเนี่ย
ไฟมันอยู่ไหนล่ะป๊อก
เนี่ย
เออนะ บ่ต้องคุบแหงปานนั้นดอก
ได้บ่ นะส้นตีนเยียบอยู่นะเนี่ย แฮะเปิดขี้ดินขึ้นมาเนี่ย นี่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 ต้นรีวายเนี่ย เออ น่ะเห็นบ่ ไม่
โอ้เดี๋ยวแค่ขาคำ
มึง
ครับ
นี่ ค่อยๆค่อยๆม้อย ค่อยม้อยเด้อ เจออีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ค่อยๆปั๊บ
น้อย
แน่นอนแน่นอน
น้อยบ่เห็นเจ็ดไง
เดี๋ยว เอามือล้วงไปลึกๆ
ล้วง
กำไว้ดีๆมันโดด
เออ
วับ
ย้อนคืนจากเจ็ดน้อย
โอ้ยนะมาแล้วมา
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเอาก็จะมาห้าคู่กันไหม
โอ้
เอาดีไว้ต้องกับแมงตายอีกหาเจ็ดยัง
เออ
ก็สองเล่นน้ำมันนี้นะ
แม่นบ่น่ะบ่แม่น ไปเบิ่งมุงหุ้นกันจ้ะ นี่ เจออีกแล้ว ค่อยค่อย นี่ ได้แล้วจ้า เดี๋ยวเด้อ
มึงงัดบ่ได้
เดี๋ยวเข้าไปลึกๆเลย
เย็บยำยำ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเบิ่งของหุ้นกันจ้ะ
ไป ไป
จับดีๆย้อนลงไปลึกๆเออปล่อย
อย่า ชอบมัน
แล้วจ้ะพี่น้องนี่นี่นี่ นี่เห็นบ่กับไผ่ มับ มับ จักเขียดอย่างละจ้ะพี่น้องสองแม่ลูกนี่ละ
บ่เป็นหยังกินได้
<laughs> กินได้ รู้ได้ยังไงเอาเข้าบ่เนาะเข้าบ่เนาะลึกๆลึกๆ
อืด อืด
พอพอ ปล่อยยัง
ปั๊บ
โอ้ย สิบ่ยามบ่พี่น้อง ครั้งแรกจ้ะ นี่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  นี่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  นี่ ตรงไฟแม่เนี่ย เนี่ย เอาอย่าจับเออ ได้บ่
จับหัวมันลุด
จับหัวมันโลด ป้อนลงไปลึกๆ
ปลาละป่า ไป
ค่อยค่อย ค่อยค่อย ค่อยๆม้อยค่อยๆม้อย โอ้ยคือสียามคักพี่น้องเอ้ย ค่อยๆม้อยเด้อ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง หนึ่งสอง <laughs> นี่นี่นี่อยู่มุมเก่าอยู่มุมเก่า เออ
จับได้
เอา ค่อยเอาไหมค่อยเอาไหมเอาใส่ก่อน
ตัวนี้พอสบายอ่ะจับได้สบายเลย บอล ยึบมา ไป
นี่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  นี่ตรงไฟเนี่ย ฮึบ ฮึบ มับ นี่
มามี
เอา นี่เด้ เนี่ย นี่มา อย่าบีมันแหงเด้อไส้มันสิแตก บอกตาเด้ด้านลายจัง
ตาได้จังลุงเนี่ยมาเอาแม่ กดน้อยได้จังด้วย
เดี๋ยว เดหน่อยนึงนะจ๊ะ ยังมองเห็นตัวเครียดดอกเดี๋ยวให้มันได้หลายกว่านี้เดี๋ยวสีเปิดให้เบิ่งได้จ้ะ ได้บ่
เนี่ย
เนี่ยไหนให้พี่น้องเบิ่งดิอย่าเปิดอย่า เขียนยังล่ะ จักแม่นบ่
ไปแม่น
เดี๋ยวใจเย็นๆ
อันนี้เขาด่าเดี๋ยวเนาะ
นี่
ตบก็ลูกเราเลยแม่
เอาอย่าบอกไปหัวซะ
ดี
หยัดลงไปลึก นี่กับไฟกับไฟ
จับง่าย จับง่ายๆเอง ง่ายสุดๆถ้าใครมาลองจับ จับยาก
เอาจับยากหรือจับง่าย
มันจะหลุดแล้ว จุ๊บ
ว่าง
เอาลุกรีบประทานนะทิ้งรีบเลย
นี่ตัวใหญ่มากกว่าพี่น้องเอาดีๆนะเอาดีนะ เอ้ย ไหน
ตัวใหญ่
เดี๋ยวจับดีๆนะ เดี๋ยวใส่ถุงใส่ถุง
ได้ตัวใดแล้วตา ตัวใหญ่ก็ตาอีก
เอาลงไปลึกๆลึกๆ ว่าง โดดดงๆเลยจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวไหมตัวไหม เจออีกแล้วจ้า
เล็กน้อย เนี่ยเห็นบ่ปั๊บเลย
ปั๊บ
เอ้าหยิบเลยซะ
เอา เราเคยหยิบได้ไง
โอ้มาหาไปแล้วปั๊บเลยเด้
ปุ๊บปั๊บทำมาได้
มันเข้าอ้อมมือเนี่ย
น้องเจอเขียดไง ค่อยๆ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  มับ กำดิแน่นๆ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 นะ
มันบ่ค่อยลื่น
แน่นๆนะ
บ่ค่อยลื่น
แน่นๆนะ
มันบ่ค่อยลื่นแน่
เอากำไว้กำไว้อย่าทำงั้น
จับจับจับ
ปล่อยปล่อยยัง
ไปเลย
ป้าดดีเธอคือเก่งแท้
ส่วนรักษาทำบุญไว้นานละ
มืออื่นไหมวะมืออื่นไหมวะ
นะ
เดี๋ยว พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
เอ๊ะ
รีบายอย่าไปก่อนแม่ซะ
เอาแบบไปเยอะนี่ดิ
เดี๋ยวเราไป เดินไปเรื่อยๆกันจ้ะ นี่
มัน
มันเขียดตะปาดพี่น้อง
แม่นอก ที่กบอ่ะ
ได้ ตัวนึงแล้ว
เนี่ยได้กบแล้วจ้า
ได้ตัวนึงแล้ว
เนี่ยเอามาใส่เร็วๆเร็วๆ
ได้แล้ว
ปั๊บโอ้ยเอา ปิด
เดี๋ยวไปไหน
วันนี้ รีวายจะมาหากบหาเขียดครับ
วาย
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันแต่ว่ามื้อนี้ได้ไล่บ่แมงเม่าไล่จังพี่น้อง
มาสองนี้ นะนี่ ปั๊บให้เข้า
ปั๊บ
ได้ นี่
ได้ดุแท้ เอา ยัดลงไปลึกๆพอปล่อย
วัด ลงมาลง
เจ็บบ่เจ็บมือบ่
ไม่คัน เจ็บนิดเดียว
พี่น้อง โอ้ยหัว
อืม
ได้กบแล้วจ้าเดี๋ยวไฟซองมันบ่ค่อยเห็นซองข้างๆเออ
อืม กบ
เดี๋ยวเราเอาไปใส่กระสอบให้เบิ่งจ้ะ
ไป
ไป ยาง
ว่าได้กับแกเนี่ยต้นไม้พวก
ไป
มาเอ๊ะ
ไปพี่น้องกลับบ้านกัน มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะจ้าสวัสดีค่ะ อีไปทางใดอีกอีพอยังบ่พอเฮ็ดติ ฮะ บ่พอเฮ็ดติโอ้พี่น้องหัวคือจังวะไปแล้ว โอ้พี่น้องรีบายไปเมื่อกี้นี่ได้มาอีก2ตัวอีหลี เดี๋ยวมื้อเอิญเฮาอีแปรรูปให้เบิ่งเนาะจ้ะ